สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะ มาพร้อมรถกระบะ D-MAX หล่อๆ จัดทรงลงแม็กมาเรียบร้อยหล่อดูดีแบบพร้อมซิ่งพร้อมขับนะคะ ล้อใหม่ค่ะ เป็นล้อแม็กใหม่นะคะ ติดฟิล์มแล้วรอบคันค่ะทุกท่านรถใช้งานได้ปกตินะคะ วิ่งได้สบายค่ะ Isuzu D-MAX รถกระบะมือสองปีศูนย์เจ็ด เครื่องยนต์ดีเซล ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ตลอดทั้งคัน เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปีหกแปด ราคาเงินสดคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power ค่ะ เบาะเป็นหนังดำแดงนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หากท่านใดถูกใจสนใจ ท่านสามารถนัดดูรถกันได้นะคะ ไปทดลองขับกันได้ค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าและอัปเดตสถานะของรถกันก่อนก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เป็นเบอร์โทรจากผู้ขายโดยตรงเลยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งหมด ไม่มีกั๊กค่ะทุกท่าน ในวันนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ